ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะ ครูก็จะมาพูดถึงเรื่องกระจกนูนแล้วก็กระจกเว้านั่นเองค่ะ เด็กๆจำได้ไหมจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องกระจกนูนและก็กระจกเว้านะคะ ที่พูดถึงการเกิดภาพบนกระจกนูนแล้วก็กระจกเว้าไป เด็กๆยังพอจำได้ไหมว่ากระจกนูนและกระจกเว้านะคะ อันไหนเป็นหน้าที่รวมแสง อันไหนเป็นหน้าที่กระจายแสงยังพอจำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวฟังครูทบทวนไปในตัวนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยที่เราเรียนบอกว่าการเกิดภาพบนกระจกโค้ง เราต้องรู้ก่อนว่ากระจกโค้งเนี่ยมันมีสองแบบ ก็คือกระจกนูนกับกระจกเว้าใช่ไหมลูก ทีนี้กระจกนูนกับกระจกเว้ามันก็ถูกนำไปประยุกต์ใช้นะคะ ในอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ ซึ่งมีความแตกต่างกันออกไป อย่างเด็กๆอาจจะเคยเห็นภาพนี้ใช่ไหมที่เวลาที่เราไปหาหมอฟันเนี่ยแล้วเขาก็จะมีการตรวจฟันเรานะคะ การที่หมอฟันตรวจฟันเรานะคะ อันนี้เขาใช้หลักการในส่วนของกระจกนูนหรือกระจกเว้าเด็กๆพอจะทราบไหมคะอ่ะเธอ บอกว่าเอ้ยพอทราบนะคะ อันเนี้ยเราจะใช้ที่มันเป็นอุปกรณ์ในการตรวจฟันเราใช่ไหม คุณหมอก็จะใช้นะคะ หลักการในเรื่องของกระจกเว้าเข้ามาใช้แทนที่นะคะ เพราะว่ากระจกเว้าเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ เขาก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ทำเป็นที่ส่องดูฟันของเราอะเวลาที่เราไปหาหมออะแล้วเฮ้ยมันเกิดฟันผุหรือเปล่านะ ก็ใช้ตรงนี้แหละนะคะ ในการตรวจดูได้นะคะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะ เด็กๆอาจจะพอทราบแล้วว่าเอ้ยกระจกเว้ากระจกนูนถูกนำมาใช้อะไร เดี๋ยวเราจะไปศึกษานะคะ การเกิดภาพบนกระจกเว้าแล้วก็กระจกนูนนะคะ ว่าภาพที่เกิดบนกระจกเว้าและกระจกนูนเนี่ยเขามีความเหมือนหรือแตกต่างกันนะคะ ภาพที่ได้เป็นภาพเสมือนนะคะ หัวตั้งหรือหัวกลับอย่างไรนะ เดี๋ยวจะได้ไปศึกษาจากวีดิทัศน์พร้อมๆกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปศึกษาจากวีดิทัศน์ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ จากในคาบเรียนที่ผ่านมา เราได้ทราบถึงลักษณะของภาพที่เกิดจากตัวสะท้อนผิวราบกันไปแล้ว และในคาบเรียนนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของการเกิดภาพจากตัวสะท้อนนะครับ คราวนี้เราจะมาทำการศึกษากันบ้างว่า ภาพที่เกิดจากตัวสะท้อนที่มีผิวโค้งนั้น จะมีลักษณะเป็นอย่างไร ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มคาบเรียนกันเลยดีกว่าครับ เพื่อนๆพอจะนึกตัวอย่างของตัวสะท้อนผิวโค้งออกกันบ้างหรือไม่ครับ ตัวอย่างที่พบเห็นได้ง่ายที่สุดของตัวสะท้อนผิวโค้งก็คือช้อนกินข้าวของเรานี่แหละครับ แต่มีข้อแม้นิดนึงนะครับว่าช้อนที่จะทำหน้าที่เป็นตัวสะท้อนได้นั้นต้องทำมาจากวัสดุที่มีความมันวาวอย่างเช่นช้อนสแตนเลสครับ ได้รู้จักกับตัวอย่างของตัวสะท้อนผิวโค้งกันไปแล้วเพื่อนๆคิดว่าภาพที่เกิดจากตัวสะท้อนประเภทนี้จะมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ ให้เพื่อนๆลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆพอจะเดาคำตอบกันได้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆยังไม่แน่ใจในคำตอบก็มาฟังเฉลยพร้อมๆกันนะครับเริ่มจากภาพที่เกิดจากด้านหลังของช้อนซึ่งมีลักษณะนูนออกกันก่อนนะครับเพื่อนๆ ภาพที่เกิดจากตัวสะท้อนนี้จะมีลักษณะเป็นภาพหัวตั้งและมีขนาดเล็กกว่าวัตถุครับ ส่วนภาพที่เกิดจากด้านหน้าช้อนซึ่งมีลักษณะเว้าเข้านั้นจะมีลักษณะเป็นภาพหัวกลับที่มีทั้งขนาดใหญ่กว่าเล็กกว่าหรือขนาดเท่ากับวัตถุครับ การเห็นภาพในลักษณะหัวกลับนี้จะเกิดขึ้นในกรณีที่เราวางวัตถุเอาไว้ห่างจากตัวสะท้อนเป็นระยะต่างๆกันครับ ช้อนสแตนเลสเป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างของตัวสะท้อนผิวโค้งนะครับเพื่อนๆ เพราะตัวสะท้อนประเภทนี้ยังมีอยู่อีกหลายชนิดเลยล่ะครับ ยกตัวอย่างเช่นกระจกนูนและกระจกเว้าเป็นต้น กระจกนูนและกระจกเว้าที่เราใช้กันทั่วไปนั้นมีรูปทรงเป็นส่วนหนึ่งของผิวทรงกลมนะครับเพื่อนๆดังนั้นจุดศูนย์กลางของทรงกลมจึงถือเป็นจุดศูนย์กลางของความโค้งของกระจกด้วยครับ ซึ่งเราสามารถเขียนแทนจุดนี้ได้ด้วยตัวอักษร C ถ้าหากเราพิจารณากระจกนูนและกระจกเว้าในภาพจะเห็นได้ว่าจะมีจุดที่อยู่บริเวณกึ่งกลางของผิวโค้งซึ่งเราจะเรียกจุดนี้ว่าขั้วกระจกหรือจุดยอดครับ เราสามารถเขียนแทนจุดนี้ได้ด้วยตัวอักษร V นะครับเพื่อนๆ และเราจะเรียกเส้นตรงที่ลากผ่านขั้วกระจกและจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจกว่าเส้นแกนมุขสำคัญครับ ตอนนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าภาพที่เกิดจากตัวสะท้อนผิวโค้งนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร แต่เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าเราจะสามารถหาตำแหน่งของภาพที่เกิดขึ้นจากการสะท้อนบนตัวสะท้อนผิวโค้งได้อย่างไรถ้าเพื่อนๆยังไม่ทราบก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเพราะว่าเราจะไปหาคำตอบพร้อมกันในกิจกรรมการศึกษาเรื่องการสะท้อนแสงของผิวโค้งครับ อุปกรณ์ในการทำกิจกรรม หม้อแปลงไฟฟ้าโวลต์ต่ำ สายไฟ แผ่นสะท้อนแสงผิวโค้ง กล่องแสงพร้อมหลอดไฟ ชุดกั้นแสง ใช้ดินสอลากเส้นตรงสองเส้นให้ตั้งฉากกันลงบนกระดาษ โดยกำหนดให้เส้นตรงเส้นหนึ่งเป็นเส้นสัมผัส และเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งเป็นแกนมุกสำคัญ จากนั้นวางแผ่นสะท้อนแสงผิวโค้งเว้าลงบนกระดาษเช่นกันครับ โดยต้องวางแผ่นสะท้อนแสงให้จุดตัดของเส้นตรงเป็นจุดสัมผัสจุดกึ่งกลางของผิวโค้งด้วยนะครับ จัดลำแสงขนานสามลำแสงจากกล่องแสงให้มาตกกระทบที่บริเวณผิวของแผ่นสะท้อนแสงผิวโค้งเว้าครับ ในการจัดลำแสงนี้เราต้องจัดให้ลำแสงตกกระทบในแนวขนานกับแกนมุกสำคัญครับ ให้เพื่อนๆสังเกตแนวลำแสงสะท้อนที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ เปลี่ยนด้านแผ่นสะท้อนแสงจากด้านผิวโค้งเว้าเป็นด้านผิวโค้งนูนดูบ้างนะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็จัดลำแสงให้ตกกระทบขนานกับเส้นแกนมุกสำคัญเช่นเดิมครับ ให้เพื่อนๆสังเกตแนวลำแสงสะท้อนที่เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ จากผลการศึกษาเราสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ ถ้ามีลำแสงตกกระทบแผ่นสะท้อนแสงผิวโค้ง โดยลำแสงนั้นขนานกับเส้นแกนมุกสำคัญ ลำแสงที่สะท้อนจากแผ่นสะท้อนแสงผิวโค้งเว้าจะลู่เข้าหากัน และจะไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่งที่บริเวณหน้าแผ่นสะท้อนแสงผิวโค้งเว้านั้น ส่วนลำแสงสะท้อนจากตัวสะท้อนผิวโค้งนูนจะมีลักษณะกระจายออกไม่ตัดกัน แต่ถ้าต่อแนวของรังสีสะท้อนไปด้านหลังจะสามารถไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่งได้ครับ ได้เวลาของการสรุปเนื้อหาในคาบเรียนแล้วล่ะครับเพื่อนๆ เราสามารถสรุปเรื่องการเกิดภาพจากกระจกนูนและกระจกเว้าได้ดังนี้ครับ เมื่อลำแสงตกกระทบบนกระจกนูน ลำแสงจะกระจายออกจากกัน และถ้าต่อแนวของรังสีสะท้อนไปด้านหลัง จะสามารถไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่งได้ ภาพที่เกิดจากกระจกนูนจะเป็นภาพเสมือนหัวตั้งในกระจก และมีขนาดเล็กกว่าวัตถุครับ เมื่อลำแสงตกกระทบบนกระจกเว้า ลำแสงจะลู่เข้าหากัน และไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่งที่บริเวณหน้ากระจก ภาพที่เกิดจากกระจกเว้า มีทั้งภาพหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุในกระจก และภาพหัวกลับที่มีทั้งขนาดใหญ่กว่า เล็กกว่า หรือขนาดเท่ากับวัตถุบนฉากครับ คาบเรียนวิทยาศาสตร์ของเราในวันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนำความรู้เกี่ยวกับการเกิดภาพจากเลนส์ทั้งสองชนิดไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะ ดูวิดีทัศน์เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะ ครูก็จะมาสรุปนะคะ เกี่ยวกับกระจกเว้าแล้วก็กระจกนูนนะคะ ให้เด็กๆฟังกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่ากระจกเว้าและกระจกนูนนะคะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ภาพที่ได้เป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยค่ะ ค่ะทีนี้นะคะครูจะมาพูดถึงภาพของกระจกเว้าแล้วก็กระจกนูนนะคะ เมื่อเราบอกว่าเมื่อใบหน้าของเราเนี่ยอยู่ใกล้กระจกเว้านะลูก ภาพที่เห็นบนกระจกเว้าเนี่ยก็จะเป็นภาพหัวตั้งนะคะ แล้วก็เมื่อเราเลื่อนกระจกเว้าเนี่ยห่างจากใบหน้าเข้าไปนะคะ มันก็จะเห็นเป็นภาพหัวกลับนั่นเอง แต่ถ้าเป็นกระจกนูนและกระจกเว้านะคะ ที่ใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ยก็จะมีลักษณะผิวทรงกลมนะคะ มีจุดศูนย์กลางของเว้าแล้วก็รัศมีโค้งอยู่นะคะ จากตรงนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกระจกเว้ากระจกเว้าเนี่ยมันก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เขาถูกนำมาประยุกต์ใช้นะคะ เพื่อความปลอดภัยเอาไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับงานด้านจราจรต่างๆได้เลยนะคะทำให้เราสามารถมองเห็นยานพาหนะที่วิ่งสวนมาเนี่ยได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็สามารถนำไปติดตั้งตามทางแยกต่างๆของอาคารลานจอดรถในอาคารนะคะ มุมอับต่างๆที่สามารถนะคะ เรายังมองเห็นไม่ชัดเจนให้มันมองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นกระจกเงาแท้นะคะแล้วก็ไม่แตกลายเนื่องจากสร้างขึ้นมาเพื่อกันแดดนั่นเองนะคะ โดยส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเรียกว่ากระจกมองทางโค้งก็ได้นะคะ หรืออาจจะเรียกว่ากระจกสองมุมนะคะ กระจกสองทางโค้งก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ ลักษณะของเขา ทีนี้กระจกนูนนะคะ ก็จะหมายถึงกระจกส่วนที่มันนูนรับแสงนะลูก มันจะทำหน้าที่ในการกระจายนะคะ รังสีสะท้อนหรือว่ากระจกที่มีจุดศูนย์กลางความโค้งอยู่กันคนละด้านกับผิวนะคะ สะท้อนแสง ส่วนกระจกเว้าก็คือกระจกที่มีส่วนเว้ารับแสงนั่นเองนะคะ ทำหน้าที่รวมนะคะ รังสีกระจกที่มีจุดศูนย์กลางความโค้งอยู่ด้านเดียวกับด้านผิวของการสะท้อนแสงนะคะ เสร็จแล้วเขาก็เอาประโยชน์ที่ใช้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างที่จะมากเลย ใช้ทำอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ ทำเตาอบไฟฟ้านะคะ หรือแม้กระทั่งทำกล้องจุลทรรศน์ ทำอ่าเลนส์ต่างๆ ก็ใช้พวกนี้แหละนะคะ ในการประยุกต์เข้าไปนะคะ เราบอกว่าลักษณะของกระจกเว้านะคะ ที่ดีเลย หรือกระจกนูนที่ดี ถ้ามาพูดถึงกระจกเว้านะคะ ก็คือกระจกโค้งเนี่ย นะคะ กระจกโค้งเนี่ย เขาบอกว่าการที่มันจะดีเนี่ย มันก็จะต้อง ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัย เราจะไปใช้กระจกแบบทั่วไปไปติดตั้งตามกลางแยกหรือว่าตามมุมอับก็ไม่ได้นะลูก มันต้องเป็นกระจกโค้งนะคะ เพื่อให้แบบว่าการจราจรเนี่ยทำให้เรามองเห็นยานพาหนะที่วิ่งสวนมาเนี่ยได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็นำไปติดตามแยกต่างๆ อาคารลานจอดรถนะคะ หรือว่ามุมต่างๆที่เราต้องการนะคะ เพื่อให้เรามองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนมากกรอบกระจกก็จะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีส้มนะคะ ขึ้นอยู่กับ บริษัทที่เขาจัดทำเลยนะคะอ่าทีนี้นะคะ การเกิดภาพบนกระจกเว้าและก็กระจกนูนนะคะ มันก็จะมีสูตรในการหาของมันนะคะ หานะคะ ความยาวโฟกัสนะ มันก็หาได้จาก F เท่ากับ R ส่วนด้วยสองนั่นเองนะคะ ทีนี้ F คืออะไร F คือความยาวโฟกัสนะ R ก็คือรัศมีของความโค้งนั่นเองนะคะ เอามาหารด้วยสองนะ สำหรับการที่เราต้องการหาความยาวโฟกัส หรือว่าหารัศมีของความโค้งก็จะใช้จากสูตรนี้แหละ F เท่ากับ R ส่วนสองนะคะ ซึ่งมันก็เป็นวิธีการคำนวณแบบง่ายๆ พอเรารู้แล้วเฮ้ย F คืออะไร F คือความยาวโฟกัส R คือรัศมีนะคะ เราก็จะสามารถแทนค่าได้นะคะ อันนี้นะคะสำหรับการหานะภาพที่เกิดขึ้นนะคะ บนกระจกเว้าแล้วก็กระจกนูนนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่านอกจากเราใช้นะคะสูตร F เท่ากับ R ส่วนสองแล้วนะคะในการหาความยาวโฟกัสนะคะครึ่งหนึ่งของรัศมีความโค้งแล้วนะเราก็ยังมีสูตรนะคะที่ใช้ในการคำนวณการเกิดภาพบนกระจกเว้าแล้วก็กระจกโค้งนะคะกระจกเว้าแล้วก็กระจกนูนนั่นแหละนะคะได้ก็คือหนึ่งส่วน F นะคะ F เล็กนะคะเท่ากับหนึ่งส่วน S บวกหนึ่งส่วน S dash นะคะทีเนี้ย F คืออะไรก็คือ F ก็เหมือนกับข้างบนนั่นแหละก็คือระยะโฟกัสนะคะหรือความยาวโฟกัสนั่นเองส่วน S เล็กนะคะก็คือระยะของวัตถุนะคะ S dash ก็คือระยะของภาพนั่นเองนะคะแต่การคำนวณนะคะการเกิดนะคะภาพบนกระจกเว้าแล้วก็กระจกนูนเนี่ยมันก็จะอยู่ในเนื้อหานะคะที่เป็นหลักสูตรนะคะของม.ปลายแต่ครูก็อยากจะพูดให้เด็กๆฟังนะเผื่อว่าเด็กๆก็จะได้คุ้นหูนะคะตอนที่เผื่อเราขึ้นนะคะในส่วนของม ห้านะคะที่มีเรียนเรื่องนี้นะคะเด็กๆก็จะได้รู้ว่าเฮ้ย F คืออะไรนะคะ S คืออะไร S dash คืออะไรนะแล้วนอกจากนั้นนะคะมันยังสามารถหาภาพนะคะที่เกิดขึ้นได้จริงๆว่าเฮ้ยมันมีภาพหนึ่งภาพนะสองภาพนะสามภาพนะคะเกิดขึ้นแล้วก็ระยะห่างของแต่ละภาพเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ก็สามารถบอกได้เช่นเดียวกันนะต่อมานะคะนอกจากนั้นเนี่ยมันยังก็จะมีเครื่องหมายอะที่มันเป็นเครื่องหมายต่างๆเข้ามาอีกเช่นเฮ้ยถ้า F มีค่าเป็นติดลบนะคะเราก็จะหมายถึงในส่วนของกระจกที่นูนแต่ถ้า F มีค่าเป็นบวกนะคะมันก็จะหมายถึงกระจกเว้านั่นเองนะคะถ้าเป็น S dash นะคะที่มีค่าเป็นลบเนี่ยก็จะเป็นภาพเสมือนถ้า S นะคะ dash มีค่าเป็นบวกก็เป็นภาพจริงนะคะหรือว่าถ้าเป็น S อย่างเดียวนะคะเป็นบวกก็จะมีค่ามีค่าเสมอกันนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่แบบว่าเฮ้ยเขามีการหา advance ขึ้นไปนะคะยากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแต่การเกิดภาพบนกระจกเว้าแล้วก็กระจกนูนนะคะมันก็ มีประโยชน์ไง ถ้าเราเรียนเนี่ยเราก็จะเรียนแค่แบบเบสิกว่าเฮ้ยประโยชน์ของมันถูกนำมาใช้อะไรเด็กๆก็ต้องเลือกให้ถูกว่าเออจริงๆแล้วภาพที่มันเกิดขึ้นนะคะแต่ละภาพมันเป็นอย่างไรนะต้องรู้ไว้ก่อนนะคะอย่างในชั่วโมงที่แล้วที่เราบอกไปว่ากระจกนูนเนี่ยมันจะทำหน้าที่นะคะในการกระจายแสงถูกปะนะคะแต่ถ้าเป็นกระจกเว้ามันจะทำหน้าที่ในการรวมแสงนั่นเองทีนี้การกระจายแสงและการรวมแสงนะคะมันก็ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นกระจกนูนนะคะที่เราบอกไปนะคะว่ากระจกนูนเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นการกระจายแสงใช่ไหมพอมันกระจายแสงนะคะเขาก็เลยเอามาใช้โดยการติดกับรถเลยนะคะรถยนต์รถจักรยานยนต์เพื่อดูด้านหลังดูด้านข้างดูด้านหน้านะคะภาพที่เห็นจากในกระจกเนี่ย เราจะเห็นวัตถุนะคะ หรือเห็นรถเนี่ยมันใกล้ฝานะคะ ใกล้ฝานะคะ เนื่องจากกระจกนูนเนี่ยมันจะให้ภาพที่เป็นภาพเสมือน ภาพเสมือนก็คือภาพเหมือนจริงอะนะคะ หัวตั้ง แต่มันจะมีเล็กฝ่าวัตถุเสมอนะคะ ก็เลยช่วยทำให้เรามองเห็นมุมมองของ ภาพเนี่ยมันกว้างขึ้น พอเรามองเห็นมุมมองของภาพที่กว้างขึ้นนะคะ ก็เลยถูกไปประยุกต์ใช้แบบติดพวกทางเลี้ยวต่างๆ เวลารถวิ่งสวนมานั่นเอง แต่เพื่อเป็นกระจกเว้านะ กระจกเว้าก็จะมาใช้แบบว่ามันหน้าที่ทำหน้าที่อะไรกระจายใช่ป่ะ หรือรวมเด็กๆจำได้ไหมนะคะ เว้าทำหน้าที่อะไร เว้าทำหน้าที่ในการรวมแสงนะคะ ถ้าเป็นกระจกเว้าเนี่ยก็จะนำมาแบบประดิษฐ์พวกกล้องจุลทรรศน์ต่างๆอะนะคะ เพื่อให้แสงเนี่ยมันมาตกในส่วนของแผ่นสไลด์นั่นเอง ใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์พวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจกเว้านะคะเด็กๆ ค่ะ อย่างอันเนี้ยที่ครูบอกไปอ่ะว่ามันหาคำนวณนะคะ หาตำแหน่งภาพแล้วก็ขนาดของวัตถุที่ครูพูดให้ฟังไปตอนแรกจำได้ปะนะคะ ที่บอกว่าเอ้ยแต่ละส่วนนะคะ มันก็มีลักษณะแตกต่างกันอย่างเช่นนะคะ หาเลยจากหนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s dash นะคะ f คือความยาวของอะไรลูก โฟกัสถูกปะ S คือระยะวัตถุนะคะ S dash คือระยะภาพ ทีนี้มันก็จะมีหนูต้องจำไอ้บล็อกตรงนี้ให้ได้นะคะว่า F คือความยาวโฟกัสนะคะ F ของกระจกเว้านะคะ จะเป็นบวก แต่ถ้าเป็นกระจกนูนนะคะ จะมีค่าเป็นลบนั่นเอง ส่วนนะคะ ถ้าเป็นความยาวโฟกัสนะคะของเลนส์นูนนะคะ มันก็จะเป็นบวก ถ้าเป็นเลนส์เว้าก็จะเป็นลบนะคะ ส่วน S คือระยะทางนะคะ เป็นบวกเสมอนะคะ สำหรับอันนี้นะ ส่วน S dash คือระยะภาพนะคะ ก็เป็นภาพจริงนะคะ ก็จะเป็นบวก แต่ถ้าเป็นภาพเสมือนก็จะมีในส่วนของค่าติดลบนั่นเองนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นการคำนวณขึ้นไปชั้นสูงนะ ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆให้ดูแล้วก็ฟังไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าขึ้นม.ปลายเด็กๆก็อาจจะได้เรียนแล้วก็ได้คำนวณมากยิ่งขึ้นนะคะ จากเรื่องนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องของแสงนั่นเองนะคะ เด็กๆนอกจากนั้นนะคะ มันก็ยังเอาไปประยุกต์ใช้เนาะ แบบกระจกเว้ากับกระจกนูนเนี่ยถูกนำไปใช้เยอะมากเลยนะลูก แม้กระทั่งทำแว่นตาของคนเรานะคะ มันก็จะมีเลนส์เว้าเลนส์นูนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมว่าเฮ้ยถ้าเราสายตาสั้นสายตายาวเราจะใช้เลนส์อะไรนะคะ ให้จำไว้ว่าสั้นเว้ายาวนูน คำว่าสั้นเว้าก็คือถ้าใครสายตาสั้นให้ใช้เลนส์เว้า ใครสายตายาวให้ใช้เลนส์นูนนั่นเองนะคะ เพราะว่าเลนส์เว้ากับเลนส์นูนมันก็ทำหน้าที่แตกต่างกันนะนะ ถ้าเป็นในส่วนของเลนส์นูนนะคะ มันก็จะกระจายแสงไงนะคะ แต่ถ้าเป็นเลนส์เว้ามันก็จะทำหน้าที่รวมแสง แต่ภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะได้ภาพเสมือนเหมือนกันนั่นแหละนะคะ แต่มันก็จะมีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ เด็กๆต้องจำตรงนี้ไว้ให้ได้นะลูกนะ นอกจากนั้นนะเด็กๆมันก็เอาไปประยุกต์ใช้อ่ะครูว่ามันแบบ ในเรื่องของกระจกเว้ากระจกนูนเนี่ยถ้าเป็นเรื่องแสงเนี่ยถูกเอานำไปใช้เยอะที่สุดนะ ทำอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หลากหลายเลยนะคะแล้วก็การนำไปใช้ประโยชน์ของมันเนี่ยถือว่าเยอะเลยนะคะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยแบบว่าเฮ้ย มันจะเกิดอุบัติเหตุเด็กๆลองนึกถึงนะถ้าแบบมันไม่มีพวกกระจกเว้ากระจกนูนนะคะตามท้องถนนเนี่ยครูบอกเลยว่าเกิดอุบัติเหตุได้แน่นอนนะคะนอกจากเกิดอุบัติเหตุแล้วนะยังแบบว่าเฮ้ยเวลาที่เราไปหาหมอฟันอย่างเงี้ย หมอฟันจะตรวจเราเฮ้ยเรามีฟันผุหรือไม่ผุนะคะเขาจะดูยังไงอ่ะมันดูเห็นไม่แบบชัดเจนใช่ป่ะเขาก็ต้องแบบประยุกต์พวกนี้ขึ้นมานะคะเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณนักวิทยาศาสตร์มากเลยเนาะที่แบบว่าเฮ้ยประดิษฐ์นะคะหรือว่าตั้งทฤษฎีกฎเกณฑ์ต่างๆขึ้นมาเพื่อนำไปสู่นะคะอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์เนาะนะคะก็ได้ดำเนินการมาแบบเสร็จสิ้นแล้วนะคะครูก็หวังว่าเด็กๆนะคะก็จะรู้ละนะคะว่ากระจกเว้าและกระจกนูนนะคะภาพที่ได้มันเป็นภาพชนิดไหนนะคะแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะคะอย่างอุปกรณ์บางตัวเนี่ยนะคะถูกนำไปใช้เลยนะคะในท้องถนนนะคะในบ้านเรือนก็มีนะคะที่ถูกนำมาใช้นะคะทำไมอย่างคุณนั่งรถไปกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเฮ้ยคุณพ่อคุณแม่เห็นว่ามีกระจกนะคะที่เป็นกระจกนูนนะคะวางอยู่เนี่ยตรงถนนเนี่ยเด็กๆก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วนะว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องติดกระจกเอาไว้ตรงนี้ติดเอาไว้เพื่ออะไรนะคะติดไว้ไม่ใช่ให้แบบว่าส่องดูรถอย่างเดียวนะมันดูแบบว่าเออภาพชัดเจนมากขึ้นกำลังภาพขยายมากขึ้นนะคะพวกนี้มีผลต่อทัศนวิสัยในการขับขี่ของรถยนต์มากเลยนะลูกนะค่ะสำหรับการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ในชั่วโมงนี้นะคะก็ได้เสร็จสิ้นแล้วครูก็หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ไปใช้นะแล้วเจอกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะเด็กๆ